สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับเราในช่องพายน้องเพชรนะครับ วันนี้เรามาตัด ต้นไม้ไปให้ซุ้มหลังคาเขียวกินนะครับผม มีควันเดียนะครับ ควันเกลียวครับนี่ แล้วก็ ลุงนันแล้วก็พ่ออ๋อยนะครับ แล้วก็ต้าครับผม ดูมากินต้นถอนนะครับผม
อยู่ไหนตาตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ก็ตกต้นไม้ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ประมาณ 2-3 เมตรนี่นะครับ
อันตรายอันตรายนะครับระวังระวังนะครับ
เนี่ย ควันเจียวก็มานะครับ โอ้ดูสภาพครับดูสภาพ เปื้อนหมดครับเป็นไงครับบ้างครับพ่อย
โอ้มดแดงเยอะเลยครับ
อันนี้ผมตกต้นไม้3 เมตรนะครับผม
โอ้โหเหนื่อยครับมดแดง
โอ้โหดูมันแดงอยากโชว์เซ็กซี่
แดง อันนี้เป็นเรื่องจริงครับมดแดงครับ
ดูผมครับตกต้นไม้ครับนี่
โอ้คุณอะ
ครับผม
เป็นไรไหมลูก
ไม่เป็นไรครับ ประมาณ3 เมตรนี่นะครับ
แม่ จริงนะ
ครับ ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่
โอ้
ตกลงมาเลยนะครับ
เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะครับผม
โอ้เอา
พอดีว่ามีอะไรเกาะนะครับโอ้ไม่เกาะ
จริงอะ ดูสภาพลูกต้องระมัดระวังนะลูก
ดูครับ
ครับอันตรายนะครับต้อง
ครับผม แต่ลูกชายไม่เป็นไรครับดูสภาพครับโอ้ ดูครับ
นี่นะครับพอได้กินตอนเย็นนะครับ
ไปกินตัวเย็นครับ
เป็นยาใช่ไหมคุณตาบอย
เป็นยานะครับเพื่อต้ามเป็นไรนี่
ครับ
ปลูกต้นไม้
ตกต้นไหนแล้ว
ปลูกต้นไม้ โอ้สู้ครับลูกคนช้างนี้ต้องขึ้นต้นไม้เก่งนะครับ ต้องปรับปรุง
ขึ้นเก่งอยู่ครับ แต่มันไปตรงจอมไอ้ปลวกนะครับผม
พอดีมั้งพอดีป่ะ
จอมปลวก
ปลวกที่เป็นทำรังแล้วผมไปจับครับ
เอางะต้นเดียวเอง
จับเครือข้างหนึ่ง
แกะ
ไงวะโอ้
แล้วก็ไปจับต้นปลวก
เมื่อยแล้ว
แล้วก็กำลังจะขึ้นครับ เอาศอกแบบนี้ครับ แล้วมันหักครับ
แกะ ไปเลย
ครับ
ทีหลังลูกก็ต้องระมัดระวังนะลูก
ต้นนี้ก็กินใช่ไหมตาบอยเนี่ย
กินครับกิน
ไอ้ต้นมะเดื่อเนี่ย
มะเดื่อกิน
กินนะ
ช้างกินจัดเลยครับจัดเลย
กินเหรอ
ถ้าช้างคุณไม่กินนะเดี๋ยวช้างผมกินเอง
ตัดมาแล้ว ตัดแล้ว
ตัดมะเดื่อช้างกินดีครับ
อยู่ข้างล่าง ตัดไปสองง่า
มาพอใจ
ครับผมต่อไปสองง่าโอ้คุณพูดไทยแข็งแรงมากตัดไปสองง่าครับวะ
มดแดงหลาย มดแดงหลาย
หนังสติ๊กเย
มีมุมตลกด้วยครับ
มุมตลกก็มีนะครับ
เรามาช่วยซุ้มราคาเขียวนะครับ ไงกินดีเลยนี่
กินเหรอตา
กินดีแล้วแฟน
อ๋อผมไม่รู้เลยผมก็ตัดเล่นๆมาเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นใบนี่มันเป็นช่วยลดอาการท้องเสียนะครับเป็นยาท้องอืดท้องเฟ้อใช่แล้วนี่ครับเป็นยา
ท้องอืดท้องเฟ้อ ต้องใช้อีโน่สิ
ไม่ต้องใช้
คุณโฆษณาให้เขาไปเนี่ย
เขาไม่ได้จ่ายนะครับ
อ๋อยังไม่จ่ายเหรอ
ไม่ได้จ่าย
โอ้โห
เอา ไปไหนอีกเหรอ
ไปเราเดินไปดูนู่นดีกว่าตาไป
ไปไหน
ไปนู่นเลยเดี๋ยวให้กูตาไว้ขับรถไป
ได้ผมขับ
โอ้โหดูสภาพอายเขามากเลยนะครับ
เอาทำไมคุณตัดต้นมะเดื่ออีกนะครับ
ฮะ
เอารถเทียบแล้วก็ตัดได้ไหม
ได้เลยครับคุณตา
เพราะว่า
นี่ครับต้นนี้
เป็นยาดีมากเลยครับ
ยาดีเหรอผมว่ามันไม่กินไงอ้าว
ถามผมกินนะครับ
ทางผมไม่รู้ มาตามมา ตาเดินมาเต้
เดี๋ยวครับแป๊บนึงพ่ออ๋อยก็ตัดต้นมะเดื่อแล้วนะครับ ทำไมมันเหมือนต้นมะม่วงจังครับผม
อ๋อเป็นพืชตระกูล
เดียวกันใช่ไหมครับ
ต้นโพนะครับเป็นพืชตระกูลต้นโพมียางครับ
อ๋อ
กิ่งไม้ที่เป็นยางที่มียางออกสีขาวนะครับมันจะช่วยให้
นะครับเราซูมดู
ช้างกินแล้วก็ สุขภาพดี
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
เป็นระบบขับถ่ายดี
นี่นะครับผม
เหมือนยาสมุนไพรเราเนี่ยครับ
วันนี้เรามากับรถคู่ใจเรานะครับ
อันนี้เป็นเถาวัลย์นะครับ
ไหนครับเถาวัลย์ช้างกินไหมครับวันนี้
เถาวัลย์กินดีครับ
ผมเกาะอันนี้นะครับลงมานี่ครับ
จริงนะ
ครับผม มันอันนี้เลื้อยขึ้นไปข้างบนนะครับ เวลาผมจะตกที่ผมจับอันนี้มาครับเลยตกไม่เป็นไรครับ
โอ้โหดีแล้วลูกนี่แหละคือการตัดสินใจของคนเรานะครับ บางครั้ง เราผิดพลาดเราก็ต้องแก้กล้า ตัดสินใจว่าจะทำไงดี
โอ้โหผมไม่รู้เรื่องครับ
โอ้โหมาแล้วไป
ลงมาแล้วนะครับต้องรีบกลับบ้านแล้วนะครับต้องรีบตัดรีบเสร็จเลยครับ นี่ครับเรามากับรถคู่ใจ โอ้โหอันนี้บ้านอะไรครับนี่
โอ้ อันนี้
นะครับนี่คือรถด้วย
ก็แถวบ้านบักนะครับ
บ้านบะนี่นะครับ ไม่ไกลใช่ไหมครับไม่ค่อยไกลเท่าไหร่
ประมาณสัก10 กิโลได้นะครับเดี๋ยว
เอาครับอันนี้ไปด้วยนี่
ผมก็ต้องเตรียมตัวถอดมีดก่อนนะครับเพราะว่าขับรถ ดูจากเหงื่อผมดูครับ เพราะว่าเราก็ต้อง เลี้ยงช้างเราก็ต้องหาอาหารช้างครับบางครั้งเราก็ต้องเสียสละนะครับเสียสละทุกอย่างนะครับเสียสละร่างกาย เสียสละรถเสียสละน้ำมันยังไงครับเพื่อช่วยครับผม มาด้วยกันนะครับแบ่งหญ้าให้กันกินครับ
ครับ
ก็เป็นภาพที่น่ารักเนาะ ครับผมแบบแบ่งหญ้าให้ซุ้มลังกาเขียวกินด้วยครับเพราะว่า เขามีพระคุณต่อเรานะครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เดี๋ยวไปไว้ข้างหน้าครับ เอา เดี๋ยวอย่าถอยรถนะครับลูกไปดูรถ
ตอนนี้เราก็เดินทางไปตัดตรงนู้นต่อแล้วครับ โอ้โห มาด้วยความเร็วสูงนะครับ นี่ครับนี่ ต้นนี้ต่อนะครับ เย้
ไปแล้ว
เฮ้ย ฮะ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ
ครับแต่ละคนนะครับทำงานอย่างขมักเขม้นเลยครับผมเกือบใกล้เต็มรถแล้ว ดูครับ นี่ คนเจียวก็มานะครับเพื่อบัวบาน คนเดียก็เพื่อชื่นใจ
ให้ทุกเชือกครับทุกเชือกครับ
ให้ทุกเชือกโอ้โห
ใช่ครับ
ให้ทุกเชือกนะครับนี่ สุดยอดเลยควันเดียของเราครับน้ำใจดีมากเลยครับ
แบ่งปันกันเอานะครับ แบ่งปันกันกินไปนะครับ
แบ่งปันกันกินเนาะ
ผ้าขาวม้าใครอยู่ด้านล่างครับ
ใช่ครับ ฮะ
อยู่ด้านล่างอันนี้ครับ
มีแต่มดครับมีแต่มด พอดีสู้เพื่อช้างนี่แหละมดเท่าไหร่ก็ไม่กลัว
ไอ้น้องเองเหยียบนะไอ้น้องเอง
แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วครับ
เหยียบอยู่ครับเหยียบไม่ลงนะครับ
ครับผมครับผมนี่ก็บุญชูครับผม
แต่ผมชอบไอ้นี่พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ
พ่อบุญชู จริงเหรอ
ผมชอบตรงนี้แหละ
ครับผมเป็นคนที่คล่องแล้วครับผมคล่องเพราะว่าผมต้องแบ่งเวลาให้
ใช่ใช่ คล่องมากนะ ถามผมคำเดียวนะ
ครับผมชอบคนอย่างนี้
ไปตัดต้นไม้ไหมก็ไปเลยโอ้โหตาบอยสุดยอด
ไม่อ้ำไม่อึ้งครับผมไม่อ้ำไม่อึ้งผมชอบนะครับเพราะว่าเราต้องทำงานตามเวลานะครับ
ฉันมาทำอะไร
ถ้าเรามัวแต่ตัดสินใจช้าบางครั้งมันก็ค่ำเนาะมืดค่ำครับผมโอ้ดูแต่ละคนครับผม
ใช่ครับ
มีแต่รอยยิ้มครับไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะครับเดี๋ยวผมไปสอบถามก่อนพ่อบุญชูว่าไงครับเหนื่อยไหม
ไม่ครับ
โอ้ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับแต่หอบครับ
ไม่เหนื่อยแต่หอบนะครับผมหมายถึงหอบหญ้าขึ้นรถนะครับ ครับผมดูครับขวดเดียว ตัวใหญ่แข็งแรงครับผมบึกเลยครับ ครับโอ้ ผมว่านึกฝรั่งมาจากไหนครับ
หลับไปได้
โอ้ได้เต็มรถแป๊บเดียวได้เต็มรถครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดูเลยครับ FC ทุกท่านนะครับ แซมทรายแซมทรายแซมทรายหมายถึงพี่น้องครับ แต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ก็มีน้องต้าขึ้นข้างบนครับวันนี้น้องต้าตกต้นไม้วันนี้แต่ไม่เป็นไรครับ
ใช่ครับ
โอ้ สงสัยมี
เพราะตาอยากช่วยควันเดียวครับ
ครับอยากช่วยคนเดียวครับน้องต้าเป็นคน
ใช่ครับ ตานี่เป็นคนขยันแบบไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบประมาณนี้ครับ
ครับก็ได้มาจากเชื้อพ่อไหวนะครับ
ใช่ครับ
สะสมมานะครับ
ลูกไม้หล่นไกลต้นโอ้ไม่ใช่ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับ
ครับเพราะว่าเราก็ไม่ต้องกินแรงครับช่วยได้ก็ช่วย ครับความดีเห็นชาตินี้นะครับไม่เห็นชาติหน้า <laughs> ขำๆนะครับ
ตุ๊กตาไว้เต็มแล้วนี่
ครับผม
เต็มได้เลยนะ
เต็มได้เลยครับโอ้โหเราจะไปแล้วพ่อฝนจะมาแล้วครับ ครับผม นี่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับบู ครับใกล้จะเต็มแล้วบู ครับผมเต็มที่เลยครับ ช้างคุณกินกิ่งไม้ไม้อะไรชอบที่สุด ไม้ถ่อนใช่ไหม
ไม่ท่อนครับ
ไม้ถ่อนก็เอาไปลงที่บ้านผมก่อนเลย แล้วคุณเอาค่อยมาเอาไม้ถ่อนลงบ้านคุณใช่ไหมโอเคไหม
ได้ครับก็ขลักกันไปนะครับ
โอเคคะมันคะไม่ได้นะครับ ต้องลงนี่ก่อนแล้วค่อยคะใช่ไหม
เดี๋ยวไปลงบ้านตาไว้หมดเดี๋ยวผมไปเข็นเอาก็ได้
โอเค เพราะว่า
เฮ้ยไปลงบ้านผมกันเลยโอเค
แน่ <laughs> แล้วคุณจะได้ไม่ถ่อนกินบ่
เดี๋ยวมันยึดเอาก็ได้
บ่เอาได้ เพราะว่าช้างแต่ละเชือก ชอบไม่เหมือนกันนะครับ อย่างช้างบ้านพ่อไหวนี่กิ่งไม้อะไรก็กินหมด
งาสองงาอิ่มแล้วทางตัวเล็กนี้ไม่ใช่
ครับ
พี่เดี๋ยว
ครับเสียงฝนก็คำรามมาแล้วครับนู่นครับผม ฝน
พอลงมาทำไหนครับผม
ครึ้มมาแล้ว เราจะทำทันไหมหรือเปล่าต้อง ช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวก็แป๊บนึงครับ
ครับผมโอ้ ครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับ ลงมาทำไม
ไปก็ไว้
โอ้ใครมาครับ เป็นไรครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยก็ต้องเปลี่ยนกัน
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นโอ้
โอ้ตะไว้ตะไว้
นี่ครับพอไหวไปแล้วครับ
พ่อไหวไม่กลัวครับพ่อไหว ตั้งแต่เกิดมาพ่อไหวก็อยู่กับช้างต้องขึ้นต้นไม้เก่งอันดับ2แล้วครับ
แข็งไหมครับตะไว้
ใช่จริงๆครับ
แข็ง
การเลี้ยงช้างต้อง
รับได้พอดี
รับไปเดี๋ยวผม เดี๋ยว นั่งข้างบนสามคนมันดีเลย เดี๋ยวนะไปจัดให้นะครับ
นี่ครับ
ก็
ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับผม
เดี๋ยว แล้วคนเดียวขึ้นมานั่งแล้วก็ไม่ต้องมัดเนาะไม่ต้องมัดแล้วเนาะ
ไม่ต้องมัดแล้วครับผม
ผมก็จะใกล้จะมาแล้วทันหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ต้องเอาหรือว่าไงผมไง
เอาดูโอ้ไปกินซื่อ
เอาขึ้นมาเลยครับ คนทุกท่าน
จนราคาด้วยเป็นไง
ครับผม เราก็จะขึ้นแล้วครับ
เอา ไปเลย โดนลงไปมันยังตีลังกาคือในจาน
ไม่ได้ครับ โอ้โหเสื้อผม
คนละกิ่งสองกิ่งก็มีแห้งดา
แล้วครับผมรู้สึกว่า
เสื้อ FC ส่งมาให้หน่อย
น้ำกินท่าก่อน
มันมาอีกแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องควานเดีย Elephant Thailand ควานเจียวรอบพายบุญชูนะครับแล้วก็ช่องอย่าลืมนะครับพายทองเพชรนะครับผมสวัสดีครับ